เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ขอเลือดคนหนึ่งได้ปะแล้วสดิแล้ว สดิ
Hero of New World หรือเกม HoN นะฮะ วันนี้เนี่ยผมมาเล่น อยู่ในอีกตัวหนึ่งนะฮะ คือตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวน้องนะฮะผม น้องใน Channel นั่นแหละนะครับ โอเคก็อยู่ในโหมด normal แบบเก็บ rank นะฮะ ระดับ rank เนี่ยก็อยู่ราว Diamond นะฮะ ถึง Gold หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าเกมนี้น่าจะสนุกอยู่นะครับ อีกทีมนี่รู้สึกว่า ชื่อมันคุ้นจังวะแต่
แม่ง
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกูบอกให้มันเอาตัวดีๆมาแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยทันด้าแม่งไม่ยอมไม่ค่อยเปิดก่อนไอ้สัตว์
เราก็ปล่อยเขาคุยกันไปนะครับ เราก็อยู่ส่วนเราฮะ มาดูในเรื่องของฮีโร่ดีกว่าฮะ ฮีโร่ทีมเขานะ ต้องใช้เงินเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมีโนแมดนะครับเปเบิล สามตัวเนี้ย ผมคาดว่ามันอาจจะแย่ง creep กันนะครับ ซึ่งจะทำให้โนแมดไม่สุดนะฮะ ถ้าเกิดหมีเอา creep คนเดียวโนแมดอาจจะไม่สุด ถ้าเกิดยกเว้นโนแมดจะ เล่นเป็นแบบตัวทำนะฮะ ก็คืออาจจะขึ้น Wind Walk มาก่อนหรือ Fury แล้ว Wind Walk แล้วก็ไม่ฟาร์มเลยปล่อยให้หมีฟาร์มคนเดียว
เออโหตอนนั้นคุณไอ้เหี้ยแม่
แต่เกมก็จะยื้อไปเรื่อยๆนะ ยื้อเข้าไปอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ มันก็ มันก็ มันก็สู้ได้ ถ้าเกิดเขายื้อได้เนี่ยเปเบิลเอ้ย อ่า เป๊ป
ไอ้เหี้ยเบเฮบึ้มกูคนเดียวตลอดไอ้สัตว์
จะหนักตรงเป๊ปจะหนักไปตรงเป๊ปนะฮะ ทีมเขา
สู้ไม่ได้เหี้ยแม่
เปเบิลเนี่ย เหมือนว่าต้องแบก แบกทีมเลยอะเรียกง่ายๆว่า คือเกมเนี่ย มีผลกับเปเบิลเนี่ย มีผลมากนะครับ ในเกมนี้นะฮะ
ไม่ฆ่ากูเสียสองอันติแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยเบเฮแล้วก็ไอ้เหี้ยนั่นอันติ
โอเค ถ้าเปเบิลทำไม่ได้เนี่ย มันก็จะยากมากนะครับ ในเกมนี้ โอเค ว่าคีปไม่น่าดัน อ่าผมอัพเป็นสโลมาก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ย แม่ง เอฟเฟกต์แม่งสวยว่ะ
โอ้ยเหยียดแหมเอ้ย
ไม่ ไม่มี ไม่มีใบ ไม่มีใบ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อ้าว ไอ้สัตว์ เอาละ เกือบได้กินนั่นแหละฮะ โอ้โห ไม่ได้กิน
ว่าแม่งเดินลงมาตัดโลนมาไม่รู้สัส กูตันได้ทีหนึ่งว่ะ ว้าแต่กูก็ จะตายนะไอ้ไอ้เข้าสามเข้าสามได้
โอเค กลาง first ไปแล้วนะครับผม มาดูในเรื่องของ อ่า
จนเกินว่ะขอล้านหน่อยเฮีย
เลเวล
ทำเฮียไม่ได้
แล้วก็เงินดีกว่านะฮะ
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
กลางเราเป็นอะไร อ๋อ กลางเราเป็นเต่า เฮ้ย ฮีโร่เรา ฮีโร่เราดีมากครับ มีแทบจะครบทุกรสเลยนะฮะ
คิดว่าแม่งจะโง่ไอ้เฮียเอ้ยปอกขวานมาไอ้สัส
ไม่โง่หรอกไอ้
ถอยก่อน กลัวไม่ตายด้วย ไม่ดัดแม่ง ห้าวหาญมากๆ เดี๋ยวต้องเอาสักหน่อย เว้ย โอเค
มาสองอ่ะ
เดี๋ยวรอไปก่อนแน่นะฮะ ไอ้เชี่ยด้านบนก็โหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยทีมเรา มีมานาไหม มันไม่มีมานานะ
มันตัดไปแล้ววะ
ไอดิวมีเลือดปะ ดิวขอเลือดหน่อย ไม่ตีเขาป้อม เออแป๊บนึง เอาเลยครับผม เดี๋ยวเราออกเป็นโกดมาเชอร์ก่อนแล้วกันนะฮะ
ทำไมกูจนไอ้
กลางเป็นไงบ้างกลางเขาจนเหรอ เห็นเขาบอกเขาจน โอเค ไมดัสหายนะ ไมดัสเสียนะหายหาย โนแมสเป็นไงบ้าง โนแมสก็อยู่ได้อยู่ แต่แบบ อาจจะไม่รวยหรือเปล่าเพราะผมเห็นเซอร์เนี่ย ค่อนข้างดุดันนะครับเซอร์ตัวเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้รวยเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังถือว่าจนนิดนึง อ้าวล่วงไปแล้วฮะ โอเค solo queue ด้วย อย่างมา ใจเย็นแป๊บนึง double damage เลยเหรอวะ โอเคสวยงามฮะ เดี๋ยวซื้อมานามาเติมสักขวดหนึ่งแล้วกันฮะ
สัตว์เอ้ยตายตายตายกูตายไอ้เหี้ย อยู่ยากชิบหาย
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
ยังไงเนี่ยโอ้ยนึกว่าจะโดนเกี่ยว
มันยังแตะบอมกูไม่ได้เลยกูยืนคุมไว้อยู่
เออสู้ๆเพื่อน เอาละ หมีฟาร์มใหญ่วะ หมีฟาร์มใหญ่มันมีใครวอนไหม ไม่ได้วะกูรูดไปไมดัสซ้อนอะ
เฮ้ยเอาเพชรดิเอาเพชรดิ
ไม่สนใจฮะเอาป้อมดีกว่า เดี๋ยวเวลาพลาดครับผม
ไม่โดนเฉยเลยสัตว์
今までで最高のコンサートだね。
เอาละมันเกมนี้มันก็จะ ไม่ดูดูทรงแล้วไม่ตึงแล้วล่ะนะครับหมีเวลแปดนะครับถือว่าค่อนข้างช้านะแต่ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าเขาอาจจะ แย่งคีมกับโนแมดหรืออะไรพวกนี้นะฮะ เอ้ย เอาละ มันเริ่มยัดเราละ โอเค ผมรอมานาเด้งถ้าเกิดมานาพอที่จะใช้สาม skill เนี่ย น่าจะฆ่าไมดัสได้อยู่ กลางโดนหรือเปล่า เอาละ ไมดัสเหมือนว่าจะไม่ไปไหนเลยนะฮะ
เมื่อกี้เห็นแอคเดินมาแบบ เอ็นแอคมาอีก
シリアルシンガー。
เรียบร้อยครับผม รอจังหวะมานานแล้วรอจังหวะมานานแล้ว
เดี๋ยวแต่กูโดนนี่หว่า
อ่าละ
กูโดนอีกแล้วกูจะได้ฆ่าโนแมดอยู่แล้วไอ้เหี้ย นิดเดียว
ให้โนแมดจนป่ะเพื่อน
ไม่ไม่จนอะแต่มันจะตายเฉย
อ๋อ
มันเป็นคีคีฟแรงอยู่แล้วมันรวยอยู่แล้ว ไอ้แต่กูว่ามึงรวยกว่านิดนึงอะ
เออ ได้อยู่เพื่อน
กูก็มีเวลอยู่อะ นิดนึง
อ้าวโดน โดนทุกเลนนะ
ไอ้กูลงได้นะ ไอ้กูลงตรงเนี้ย
โดนทุกเลนอย่างนี้
ตรงนี้เลย
ผมว่าเขาน่าจะเล่นยากแล้วแหละอีกทีมหนึ่ง
ได้อีกได้อีกกูมีขวด
โอ้โหรัวๆครับผม ตอนนี้เลนพังกันทีละเลนครับอีกทีมหนึ่ง
กลับก็ได้วะไอ้สัตว์
ทีมหนึ่งนี่พังกันทีละเลน
ป้อมบนกูรักษาเท่าชีวิตไอ้เหี้ย
ล่วงกันทีละตัวฮะ
จะแตะป้อมบนกูไม่ได้
ใครมาเลนล่างตอนนี้ก็โดนเราอยู่นะ เพราะว่าเรานี่รวยมากครับผม ยังไง เอากลางได้ป่ะเพื่อนมีเคฟฟิลว่าเดี๋ยวรูดไปให้
เอาดิเอาดิ ไม่มีไม่มีห้าวิ
ได้ได้
เอาเอาดิเอาดิ
アルティメットウォリアー。
เอาละรัวๆครับผม เกมน่าจะจบแบบเร็วแล้วแหละเกมนี้
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
เฮ้ย ลีเจนได้ พี เค แล้วอะ
หาหมีดิหาหมีดิ
อ่าแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มล่างต่อแล้วกัน
ทีเดียวโนแมด
โอ้ฟูลี่แล้วว่ะ
ฟูลี่ละ
It deserves its own anthem.
แต่เป็นบูทลมนะครับผม โอ้บอกเลยว่า เลือดอะพอๆกับซับ ความนิ่มเนี่ย พอๆกับซับเลยนะฮะมันบางแบบนั้นเลยนะฮะหมี
เฮ้ยไม่อยู่แล้ววะหายไปแล้ว
มันเลยไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องกินของเยอะ
ไปดูดิ มันเข้าป่าซื้อเลือดมั้ง
ถึงจะเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มต้นเกมค่อนข้างไวก็ตามนะฮะ
กูลงได้ไหมตรงกลาง ไอ้โนแมดวะ กูลงได้นะ ไอ้เอาดิดิกูลง
ไอ้กูกูไม่มีมานะ เฮ้ยกูเกี่ยวได้กูเกี่ยวได้
มาฮะฟาร์มรัวๆครับผม โอเค
เสียบเสียบไปที่นี่แล้ววะ
ไม่ได้เพื่อนกูดาว โอ้ยตายแล้วกู เละเลยศาสตร์ช็อตนี้
ต้องเฟลไอ้เหี้ยมันไม่มีมานะกูอะ
อืมโทษทีวะ
โอเค
เสือกลงไปช็อตลงล่างนิดนึงเฮียถ้าลงบนโดนมันก็ตายอยู่แหละ
ต้องรอมานารอไม่ได้แล้ว
อืมช่างมันเถอะ
เดี๋ยวก็จบแล้วล่ะ
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
มาฮะวาร์ปกันมาเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอค่า ผมว่าเพอร์เนี่ยน่าจะไปซ้อนหมีอะ ไม่น่าจะซ้อนไมดัส
レジェンダリー。
เรียบร้อย จบเห่นะฮะ ลาก่อนไมดัสที่รัก เอาละ ต่อไปก็เอาอีเพิงต่อนะฮะ
จะตายก็ไม่
เพิงไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว
เพิงไปกลางแล้วฮะ
ไอ้โทษว่ะไอ้เหี้ยกูจะเอาตัวอื่น เหี้ย
เอาได้อยู่นะตรงกลาง
Just a couple of more for epic beef fighting. That avatar is
รอบนี้โนแมดตายไปแล้วรอบนี้ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
future. Give nothing back.
รัวๆครับผม
สัตว์
ผมว่าสิบห้าเผลอๆเข้าไปแล้ว
今までで最高のコンサートだね。
เราเดินได้อิสระมากๆครับเกมนี้ ไมดัสมาเวฟกลางหรือเปล่า
โนแมดไม่มีเวลเฉยเลยวะ เก้า
クールアメージング。
ร่วงรัวๆไม่ดัด
もう好きになフルハウスだね。
กลางมันยับ
ยับทุกเลนอะ สกิลฉัน เมียบอกไอ้สัตว์กูเซ็งอะไรมาเนี่ย โอ้โหทำไมกูกระเด็นไกลจังวะ สวยงามเพื่อน
น้องแหม่ไม่มาอยู่กับกูแล้วอ่ะไปนู่นแล้ว
เย็ดน่ะ
ไม่มี skill นะ นี่มือมันพิ้วอ่ะมือมันพิ้วอ่ะ รีเจนตัวนี้
เฮ้ยช่วยแอค
เอาละออกเป็นดาบไฟแล้วกันนะ
レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
โอเคไป
กูลงได้นะ
รีบไปครับผม
อ้าวไอ้เหี้ยลงว่าวอ่ะไอ้สัตว์กดผิดแน่เลย กดคลิกขวาไอ้เหี้ย ไอ้กูตามกูตามมา
แล้วแต่เขาไม่คอนนะครับเหมือนอาจจะมีหวังอยู่
You just got owned.
แต่ทุกเลนอย่างนี้ก็อาจจะหวัง อาจจะริบหรี่นิดนึงนะฮะ อาจจะริบหรี่ริบหรี่ โอเคผมจบไปแล้วนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรติติงก็ได้นะครับบ๊ายบาย
レジオンがヘルボーネの塔。